Control, control. I have visual on the suspect vehicle. It's travelling at high speed, weaving in and out of traffic. Granting authorization for tactical intervention. Execute with extreme caution.
มันรถอะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่ใน Range Rover Sport L320 เครื่อง 5,000 V8 Supercharged เครื่องยนต์ของคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ AJ V8 Gen 3 เป็น 5.0 ลิตร Supercharged จากโรงงาน แรงม้าสูงสุดนะครับ 510 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 625 นิวตันเมตร
รถคันนี้มันคือ รถที่พร้อมจะให้คุณเป็นเจ้าถนนได้เลย
โอ้โหเพราะจัดคันนี้ถ้าพูดตามตรงนะแบบเครื่องนี่คือหลักๆเลยอะของคันนี้
ใน range ของ Range Rover Sport อ่ะ
อืม
คือ มันก็จะมีตั้งแต่เครื่องที่เป็นเบนซิน V6 ดีเซล V6 ดีเซล V8 จนมาถึงตัวนี้ที่มันเป็นตัวท็อปที่สุดสุดตารางละก็คือเจ้าตัว 5.0 ลิตร Supercharged V8 ถ้าคุณได้รถที่เป็นเครื่องนี้ไปเนี่ยคุณชัวร์ได้เลยว่าอันนี้คือรถที่เป็นตัวท็อปที่สุดสุดตารางของในรถยุคนั้นแล้วล่ะคือแค่ออกมาขับก็รู้แล้วอะว่าแรงบิดแบบมันมหาศาลมากแล้วด้วยการเซ็ตเครื่องกับเกียร์ของ
จริง
Land Rover เนี่ยทำให้รู้ได้เลยว่าแบบเขานอกจากคิดว่าการขับขี่มันต้องสนุกต้องสปอร์ตแล้วอะมันยังมีพละกำลังเหลือเฟือมากพอในรอบเดินเบาเพื่อเอาไปในการแบบ
จริง
off road ตามสไตล์รถ Land Rover Range Rover
แต่ด้วยความที่เครื่องมันบล็อกใหญ่ขนาดนี้นะแรงบิดสูงสุด 625 นิวตันเมตรมาตั้งแต่ 2,500 รอบแต่ความเครื่องใหญ่นะครับมันก็ต้องทำใจเรื่องน้ำมัน
ใช่ครับผมว่าคนที่อยากจะขับรถรุ่นนี้ขับรถเครื่องนี้ก็ต้องทำใจมาในระดับหนึ่งแล้วล่ะเพราะว่า
ใช่
5.0 ลิตรครับ เครื่องใหญ่มากและเป็นเครื่อง 8 สูบสมการ2สิ่งนี้เวลาอยู่ด้วยกันน่ะมันไม่เคยประหยัดสักทีอ่ะ
<laughs> ไม่
คือ
ไม่มีคันไหนประหยัด
จากที่เราเคยขับมาทั้ง Ford Mustang ทั้ง 4.0 Bi Turbo อย่างใน Mercedes-Benz
อืม
ไม่มีคันไหนประหยัดเลยสักคันเดียวคือถามหาความประหยัดเนี่ยหาไม่ได้กับตัวเลขเครื่องที่มันเกินแบบ4
จริง
ลิตรขึ้นไปแล้วแล้วเป็น8สูบอ่ะหาไม่ได้แน่ๆอย่างคันนี้ที่เราลองขับกันมา
อืม
ขับดีๆเลี้ยงๆนะ9โลลิตรเท่านั้น
แล้วก็ระบบขับสี่ของอันนี้ไม่ธรรมดาครับ
ถูกต้อง
คันนี้เป็นระบบขับสี่แบบ full time และอันนี้ก็เป็น
ใช่
full time gen แรกที่มี terrain response system มันทำงานยังไงไอ้ transfer ตัวเนี้ย
มันคือเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลา ทุกอย่าง control ด้วยคอมพิวเตอร์
เออ
ก็คือไอ้โหมดตรงเนี้ยมันก็จะมีโหมด off road อยู่กี่อันนะหนึ่งสองสามมี 4 อัน off road แล้วก็มีโหมด dynamic 1อันในตัวสปอร์ตนี้เท่านั้นด้วยนะ
อ่า
คือถ้าเป็น Range Rover ปกติจะไม่มีตัวโหมด dynamic มันเป็นยุคแรก ๆ แล้วล่ะของรถ off road ระดับสูงแล้วกัน
อืม
ที่พยายามทำตัวให้ล้ำยุคล้ำสมัยสุดๆไปเลย
อืม
คือเหมือนเขากำลังทำให้ใครก็ได้ไปขับ off road ได้โดยที่คุณไม่ต้องคิด
อ
คุณแค่บอกรถืไปว่าคุณกำลังขับอยู่บนพื้นผิวแบบไหน
ม
แล้วตัวรถก็จะมีการปรับในเรื่องของเกียร์ของคันเร่งของเครื่องยนต์ของช่วงล่างของตัว diff lock หลัง
อืม
ทำให้คุณสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆ ออกไปได้แบบง่ายมาก
อืม
ซึ่งทุกวันนี้อ่ะในปัจจุบันปี 2025-26 เนี่ยรถทำแบบนี้เยอะขึ้นเยอะ แต่ว่าเรากำลังบอกว่ารถคันนี้มันเป็นปี 2010 2011 มันมีสิ่งนี้มาให้มันคือสิ่งที่ล้ำมากๆแล้วในยุคนั้นนะ
และด้วยความที่ว่า Range Rover Sport อันนี้คือ gen แรกเลยนะของ Range Rover
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ที่เป็น Sport ก็ feel แบบว่าเทคโนโลยีที่มันให้มามันก็เต็มอะ
ใช่ใช่
เรียกว่าครบเลยอะ
ใช่ คือถ้าเราไปดูที่รากเหง้าของมันจริงๆอ่ะ
อืม
Range Rover Sport รุ่นนี้อ่ะมันเป็นรุ่นแรก แล้วเขาก็เลยเหมือนเป็นการลองเชิงแล้วกัน
อืม
ว่า เอ้ย มันจะไปรอดไหมในการทำ Range Rover ให้เล็กลง ให้สปอร์ตมากขึ้น ให้มีความ dynamic ในการขับขี่ที่แบบสนุกสนานมากขึ้น ไม่ใช่เป็นรถหรูอย่างเดียวอะพอมาลองเขาก็เลยลองใช้แพลตฟอร์มแชสซีจากตัว Discovery 3 ก็ยกมาทั้งอันเลยทั้งชุดแชสซีทั้งไอ้ระบบเกียร์ระบบ Terrain Command เนี่ยก็มาจาก Discovery ทั้งหมดเลย จากที่ดูเราก็ปรับได้ตามโหมดใช่ไหมมียกสูงโหลดต่ำเพราะเป็นถุงลม แล้วก็มี High Range กับ Low Range ด้วย แล้วก็มี Hill Descent Control ด้วย
รถลุยมันต้องงี้ สมแล้วที่เป็น
ใช่
Land Rover
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง แต่ก็ถ้ามาพูดถึงปัญหาประจำรุ่นน่ะ ก็มันก็พ่วงอยู่กับไอ้สิ่งนี้แหละ
อืม
ก็คือเรื่องถุงลม
ถูกต้อง
คนที่ใช้รถ Range Rover Land Rover ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะ ถุงลมมันเป็นอะไรที่พังง่ายเป็นเรื่อง ใช้คำว่าปกติได้ไหมวะ
ถูกปกติใช่เพราะว่าใครๆก็จะได้ยินอยู่แล้วว่ารถที่มีถุงลมอ่ะถ้าถุงลมแตกขึ้นมานี่หลายตังค์
ใช่
แต่คันนี้ครับผมเจ้าของเก่าเขา service หมดเรียบร้อยครับทุกรายการก็จะมีปั๊มลมถุงลมวาล์วแล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ8ตัว
ก็คือครบทุกอย่างแหละ เอาไปก็ไม่ต้องห่วงขับได้เลยสบายๆใช่
ใช่ ถูกต้องครับ
พอมันเป็นถุงลมมันก็ได้ความนุ่มนวลนั่งสบายแบบนุ่มนวลชวนฝันจริงๆแหละ แล้วก็ยังได้มากับความ มั่นใจในการขับขี่ เพราะพอถุงลมเนี่ยมันก็มีความแปรผันได้ค่อนข้างเยอะ มันสามารถเปลี่ยน
ใช่
character ตัวเองได้อย่างชัดเจน
และคันนี้ครับก็ยังมีระบบกันโคลงแบบ Dynamic Response
อ่ะ
คือเอาง่ายๆมันเป็นกันโคลงที่ปรับแปรผัน ด้วยไฮดรอลิก ถ้าเทียบกับแบบรถทั่วไปที่ไม่ได้มีระบบไฮดรอลิกกันโคลงตัวเนี้ยเวลาเราลงหลุมที่มันเป็นหลุมแบบลึกๆอ่ะลงไปข้างหนึ่งอ่ะเราจะรู้สึกได้ว่ารถที่มีกันโคลงแข็งอ่ะจังหวะที่มันลงไปปุ๊บอ่ะรถมันเป๋ไปทั้งคันเลย เพราะว่ากันโคลงมันรั้งแต่พอมันเป็นคันนี้
ใช่
มันคือ Land Rover สิ่งที่มันทำได้คือ มันสามารถทำให้มันนุ่มได้
ถูก
ซึ่งคันนี้เข้าโค้งได้โคตรคมนะครับขับดีมาก
คือ มันได้ทั้งความคมจากพวงมาลัยแล้วก็ได้ความคมจากช่วงล่าง เวลาเข้าโค้งไปเนี่ยมันค่อนข้างเข้าไปเป็นก้อนจริงๆอ่ะใช้คำว่าเป็นก้อนเลยอ่ะคือมีอาการโคลงตัวน้อยแบบน้อยมากๆถ้าเราแบบยัดเข้าไป
ใช่
แล้วก็ในเรื่องของภายในความแน่นของทุกอย่างก็ยังโอเคนะ แบบไม่มีอะไรที่แบบก๊อกแก๊กอะไรให้แบบน่ารำคาญอ่ะอีกอย่างหนึ่งจากใจคนเคยใช้ Range Rover Land Rover นะสิ่งที่คันนี้ยังทำได้ดีมากคือปุ่มต่างๆยังไม่ลอก ไม่ลอกเลยสักอย่างเดียว ปุ่มทุกอย่างยังเป็นคำยังเป็นตัวอักษรทั้งหมด ยังไม่ลอกยังไม่เหนียวยังไม่เก่าอ่ะจอยังไม่ลอกเลย เพราะว่าถ้าจอยุคนี้ลอกกันเป็นแบบปกติมากเลยนะ นี่จอยังชัดเจนอยู่ ถ้าเราขึ้นมาแล้วเราดูอ่ะว่ารถมันสภาพมันไม่โอเคอ่ะมันก็จะเห็นเลยว่าแบบตัวรถมันมีความเหนียวปุ่มอะไรต่างๆแต่คันนี้ไม่เป็นเลย
คันนี้บอกเลยว่ากริปทั้งภายในและภายนอก เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันเลยดีกว่า และนี่ครับคือโฉมหน้าเครื่องยนต์ AJ V8 Gen 3 เครื่องยนต์ 5.0 ลิตร V8 Supercharge จะเห็นได้ว่ามีกรองอากาศคู่นะครับโดยรวมห้องเครื่องก็สะอาดสะอาดครับดู
สะอาดมาก
เดิมๆ
ใช่สายไฟทุกอย่างยังดูแบบดีอ่ะไม่มีอะไรดูกรอบดูแตกเลยไปเราต่อภายนอก
คันนี้หลักๆเลยคือเป็นรถศูนย์ที่มากับชุดแต่ง Overfinch นะครับรอบคันเฉพาะชุดแต่งเนี่ย5ครับ
50,000
500,000
เชด
ก็จะมีสเกิร์ตหน้านะครับบันไดข้าง
คิ้วข้างด้วยป่ะ
นี่คิ้วข้างด้วยนี่
แล้วก็กันชนท้าย
เป็น part ที่สวยนะครับแต่ก็ 500,000 ครับตอนเบิกห้าง
ใช่ครับ ไฟหน้ายังสว่างดีมี daylight มาให้ข้างบนข้างล่างตรงชุดแต่งตรงนี้ก็มีไฟ daylight LED มาให้เหมือนกัน
แต่จริงๆชุด Overfinch 500,000 ก็ไม่ได้แย่ครับเพราะว่ามีล้อมาให้ด้วยอันนี้ก็เป็นล้อลายของ Overfinch
ยางขอบ20
275 45 ถือว่าแก้มนี่โอเคอ่ะเพราะว่าไม่ได้แบบเตี้ยเกินไป
ใช่ใช่ใช่
จะเห็นได้ว่าพวกรถสมัยใหม่อ่ะแก้มนี่คือแบบ
ใช่
พร้อมระเบิดอ่ะ
Everest V6 ใหม่อ่ะแม็กขอบ21แล้วอ่ะสีโดยรวมผมว่าก็ดูโอเคนะแล้วสีเดิมเข้าไปดูที่วินก็เป็นสีขาวนี่แหละ
ใช่ Alaska White
ใช่
สวยเลย
แล้วก็ keyless ครับมีมาให้ทั้ง4ประตูเลย
โอ้โหสุดยอด
สามารถกดล็อก unlock ได้จากปุ่มทั้ง4ประตูก็ถือว่าดีนะเพราะรถเดี๋ยวนี้นะครับเริ่มบ่นแล้วตอนนี้คือมันเริ่มเหลือ2ประตูหน้าแล้วรถไม่ได้เป็นรถ high premium brand มากๆก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่เดี๋ยวนี้ Benz BM ก็เริ่มละเริ่มที่จะตัดไอตัว keyless ประตูหลังไปแล้วรู้สึกเสียดายแต่นี่ยังมีมาให้ครับเต็ม
อย่างดีครับ ออปชันที่ควรจะมีมาให้คันนี้คือเป็น generation feel แบบสุดท้ายอ่ะ
ใช่
มันมีความแบบโอ s กูของมันที่มันไม่กักออปชัน
ใช่
มีอะไรมันให้มาหมดเลยแล้วก็เป็นออปชันที่ใช้งานได้จริง
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง แล้วตัวนี้เป็นตัว Facelift แล้วครับ ก็ดูได้จากไฟหน้าเมื่อกี้ที่เป็น LED Daylight มาแล้ว ไฟท้ายก็เป็น Full LED ทั้งหมดเลย ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยน่าจะเป็นไฟหลอดปกติ แต่ไฟเบรกไฟเลี้ยวอ่ะเป็นไฟ LED เรียบร้อย ดูสวยดูทันยุคทันสมัยมากๆ และสิ่งที่สำคัญมากๆครับของ Range Rover Sport ครับ คือเป็น Range Rover รุ่นแรกที่ไม่ได้ Split Tailgate Split Tailgate ครับก็คือฝาท้ายแบบรถกระบะที่มันเปิดอย่างเงี้ยเปิดแยกอะแต่ว่าอันนี้สามารถเปิดชุดกระจกขึ้นมาแยกอย่างนี้ครับ เปิดเนี่ยอันนี้เป็นแค่ชุดกระจกนะ แยกออกมาแล้วก็อีกอันนึงกดตัวนี้ แล้วก็ยก อัตโนมือครับ ก็ถึงเปิดออกไป ถ้าคนที่แบบชอบ Range Rover จริงๆ ก็รู้สึกว่าเสียดาย เพราะว่ามันไม่ได้ตัว Split Tailgate แต่ว่าถ้าคนไม่ได้ซีเรียสอะไรแบบนี้ก็ง่ายดีครับ มันมี soft close ด้วยนะ
ไหนลองสิ
นี่
โอ้โห
soft close ประตูท้าย
สุดยอดครับ
แล้วก็ข้างในข้างหลังก็ดูอุปกรณ์อะไรก็ดูดีนะ มีแผ่นรองมาให้ นี่มีของอุปกรณ์พวกเราอยู่ มีที่ปิดตรงนี้มาให้ ยังไม่หักยังดูดีเลยแหละ
สภาพดีนะคันนี้อย่างที่บอกไปในตอนที่เราขับนะครับคันนี้แบบเก็บมาดี
ใช่ เนี่ยดูไอ้ชิ้นพวกเนี้ย ปกติถ้าเราใช้งานอะเราจะแบบขูด
จริง
อันนี้ดูแบบแทบจะไม่ได้ใช้เลย
เจ้าของเขาดูแลมาดีมาก
แล้วก็ขอบยางก็น่าจะเป็นการเปลี่ยนไปใหม่หมดแล้ว
นิ่มมากครับ
นิ่มนิ่มมากๆใช่
นี่มันขอบยางป้ายแดง
แล้วก็ท่อ
ท่อคันนี้นะครับมันเป็นท่อเดิมที่มากับชุด part ของ Overfin นะครับเดิมๆคือมาแบบนี้ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันครับ
แล้วกลับมาครับ คิดว่าตรงนี้เนี่ยมันเอาไว้ใส่ไอ้หัวลากเรือ เพราะว่า Land Rover ส่วนใหญ่จะมีไอ้ตัวชุดหัวลากเรือ Overfin ก็น่าเลยน่าจะทำแบบซ้อนร่องตรงนี้ไว้เอาไว้เปิดได้ แต่ถ้าใครไม่ได้ใช้ก็ปิดไว้อย่างนี้แหละ
ตัวไปถอด
เซ็นเซอร์มีให้รอบคัน อุปกรณ์ครบถ้วน กล้องถอยหลังก็มีมาให้ ถึงจะไม่ได้ชัดเท่าไหร่ก็คิดว่ามันเป็นยุค 2010 ก็ถือว่าก็ดีแล้วล่ะ มีมาให้รถคันใหญ่ เข้ามาที่ภายในครับ เป็นไงบ้าง
จริงๆอย่างที่บอกตอนเราขับนะครับภายในของคันนี้คือสวยมากๆโดยเฉพาะข้างประตูนี่คือแบบ
และกลิ่นข้างในเนี่ยคือกลิ่นของรถ Land Rover Range Rover ในยุคนี้เลย กลิ่นแบบเป็นเอกลักษณ์มาก
แล้วมันไม่ใช่กลิ่นเก่านะมันคือกลิ่นหอม
ใช่ มันคือกลิ่นหอมหนังนะ
อันนี้ได้เป็นหนังคอนเนลลี่
เดินด้ายสีขาวนะครับ รอบคัน แล้วก็ในเรื่องของเครื่องเสียงเป็น Harman Kardon พร้อมกับระบบ Logic 7 ก็คือตัวเฟี้ยวตัวเทพของมันนั่นแหละ เสียงก็โอเคนะ เปิดฟังแล้วก็รู้สึกว่าเบสก็หนักแน่นสะใจดีสำหรับรถสไตล์ baller แบบนี้
แต่คันนี้เสียดายมันไม่มีบลูทูธ
อ่ะก็ยัง
ต่อโทรศัพท์ได้แต่รับสายได้อย่างเดียวฟังเพลงไม่ได้
ใช่ใช่ใช่เป็นก็ยุคนี้ไงยุคนี้มันก็ต้องแบบนั้นแหละ แล้วก็ถ้าอยากจะไปฟังเพลงก็ต้องต่อ
นี่ ฟังเพลงครับ
USB กับไอ้นี่ไงยุคนี้ยังมี iPod อยู่เลย
เฟี้ยวและ iPod เป็นสายอะไรก็ไม่รู้นะ
แล้วตรงนี้เปิดมามีตู้เย็นด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับ
นี่แล้วก็ Land Rover สิ่งที่สำคัญมากคือสิ่งนี้
ที่วางแขน
ที่วางแขนที่ปรับได้ด้วยไอ้ที่หมุนๆเนี่ยคือถ้าอยากให้สูงขึ้นก็หมุนปุ๊บมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆถ้าหมุนอีกข้างนึงมันก็จะค่อยๆเตี้ยลงเรื่อยๆนี่คือ iconic สุด
อีกอย่างเท่ของคันนี้นะครับคือหัวหมอน เราจะไม่เห็นแต่สองคนข้างหลังจะเห็น มันมีทีวีครับ
ๆใช่มีจอ
เราสามารถดูทีวีผ่านจอหน้าแล้วก็จอหลังได้
หัวหมอนสองข้างมีทีวีทั้งคู่แล้วก็มีปุ่ม control อยู่ตรงประตูด้วยนะและจริงๆสำหรับ option นะคิดว่าคันนี้อาจจะไม่ได้มีให้ยังไม่ได้ลองค้นดูคือเป็นจอแบบ dual screen ข้างหน้าคือเป็นจอที่คนฝั่งซ้ายและคนฝั่งขวามองคนละจอกันได้มันเป็นระบบอะไรสักอย่างที่เป็นมีแค่ยุคนี้ของ Land Rover Jaguar แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่ทำแล้วคิดว่ามันคงพัง
โคตรล้ำ
อย่างอื่นก็โอเคครับสิ่งที่ทามชอบเขาคือจอนาฬิกาอนาล็อกสุดเท่ตรงนี้นะครับ
ฟินมากรถคูลมันต้องมี
ใช่จอทุกอย่างครับจอเรือนไมล์ข้างหน้าจอตรงกลางไม่มีอันไหนลอกเลยปุ่มทุกอย่างยังดูดี
รถ
โครเมียมทุกอย่างก็ดูไม่ค่อยมีรอยด้วยนะเขาดูแลมาดีจริงๆว่ะ
เอาง่ายๆรถ15 ปีอะ แล้วมันได้อย่างเงี้ย เหมือนจอดอย่างเดียวอะเอาจริงจอดในร่ม
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็มีนี่ด้วยครับ โอ้โห sunroof อ๋ออากาศดีครับปิดเถอะปิด
ไอ้ปุ่มข้างประตูมีอะไรบ้าง
ก็มี โหมดก็คือแบบน่าจะเป็นปรับโหมดในหน้าจอแล้วก็มี forward backward แล้วก็ เพิ่มเสียงหรี่เสียงครับแล้วก็ตัวเสียบหูฟังคือถ้าหลังคามันไม่มีเว้าตรงเนี้ยหัวติด
ก็ติดเลยป่ะ
ใช่คือ ถ้าสูงเกินเนี่ยอันนี้สูง170กว่าก็เกือบจะติดแล้วถ้าคนที่สูงมากๆน่าจะลำบากน่าดูแต่ว่าส่วน legroom นี่โอเคเลย legroom นี่เหลือเฟือ
แล้วเราก็ดูกันครบทั้งคันแล้วครับกับ Range Rover Sport เครื่อง 5.0 ลิตร Supercharge พร้อมชุดแต่ง Off-Linch ราคา 500,000 บาทนั่นเองสามารถให้คุณเป็นเจ้าของได้ครับในราคา
1,990,000 บาทครับผมสามารถมาดูรถจริงได้ที่เต็นท์ Max Range ครับ
ใช่เต็นท์เขาก็จะอยู่ตรงถนนประเสริฐมนูกิจครับอยู่ก่อนโรงพยาบาล
นวเวศ
ใช่นวเวศสำหรับวันนี้ครับผมซันครับ
ไทม์ครับผม
เจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ